วันนี้มีต้นไม้สวยงามมาแนะนำให้กับพี่น้องสายเขียวอีกแล้วครับผม เห็นยอดสวยงามแบบนี้นี่ก็คือต้นตะเคียนเต็งนะครับ ซึ่งเป็นต้นไม้ที่อยู่ในวงยางของประเทศไทยอีกชนิดหนึ่ง พี่น้องดูยอดอ่อนของเขาสวยงามมากนะครับ สีเข้มสวยมากเลย เป็นไม้ที่สูงใหญ่นะครับ สูงได้ 20-30 เมตรเลยทีเดียว แล้วก็เป็นไม้เนื้อแข็งใช้ในงานก่อสร้างได้เป็นอย่างดี โอ้โห เห็นยอดแล้วสวยงามมากนะครับ พี่น้องท่านใดที่อยากจะปลูกอนุรักษ์เอาไว้ ติดต่อได้ที่สวนเขียวหมื่นปีนะครับ เพราะว่าต้นนี้ค่อนข้างหายากแล้วในปัจจุบันนี้ พี่น้องที่สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 0885945626 ขอบคุณครับ ช่วงท้ายๆมีภาพเคลื่อนไหวให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ ถึงความสวยงามของต้นตะเคียนเต็งครับ ลำต้นสูงใหญ่ชะลูดมากนะครับ ต้นนี้ผมไปเห็นมาแล้ว สวยงามกลมกลิกเลยนะครับ สูง 20-30 เมตรเลยทีเดียว เช้าวันนี้อากาศสดชื่นแจ่มใสมาก หลังจากที่เมื่อคืนฝนได้เทลงมาทำให้ชุ่มชื้นพอสมควรเลยนะครับผม หลายที่หลายแห่งก็คงจะฝนตกเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อคืนนี้ที่อำนาจเจริญนะฮะ ตกแรงพอสมควรเลยนะครับ วันนี้วันที่ 10 กุมภาพันธ์นะครับ อากาศสดชื่นแจ่มใสแสงแดดเจิดจ้านะครับ เสียงนกเสียงกาออกมาร้องรำทำเพลงนะฮะ เช่นเคยครับพี่น้อง วันนี้มาพูดถึงต้นไม้ที่มีความสวยงามโดดเด่นมากนะครับ ที่อยู่เบื้องหน้านี้ พี่น้องดูสีสันของเขาซะก่อนนะครับ โอ้โห นี่ครับ มีสายลมคลอเคลียเบาๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูยอดอื่นบ้างนี่ครับ นี่เลยนะครับผม สวยมากนะครับ สีเข้ม พี่น้องเห็นพี่น้องหลายคนเห็นแล้วชอบใจนะครับ แล้วก็หลายท่านก็ขอซื้อนะครับ เอาไปปลูกเพื่ออนุรักษ์เอาไว้นะครับ สำหรับต้นที่เห็นอยู่ในขณะนี้ยอดสีสวยงามนะครับ มีชื่อว่าต้นตะเคียนเต็งพี่น้องรู้จักไหมครับ เป็นไม้ที่อยู่ในวงยางของประเทศไทยอีกชนิดหนึ่งนะครับ เป็นต้นไม้เนื้อแข็งพอสมควรนะครับ แล้วก็สูงใหญ่ สูงได้ถึง 30-40 เมตร เป็นไม้เนื้อแข็ง ใช้ในงานก่อสร้างทำบ้านได้นะครับทำเฟอร์นิเจอร์ ทำเครื่องไม้เครื่องมือได้เป็นอย่างดี นะครับ ปัจจุบันหาได้ค่อนข้างยากนะครับ มีน้อยมาก ลำต้นเหมือนต้นเต็ง แต่ใบเหมือนตะเคียนครับพี่น้อง ลำต้นเหมือนต้นเต็ง ใบเหมือนต้นตะเคียนนะครับ แต่ลูกเหมือนต้นเต็งนะครับ ลูกของเขามี5ปีกเหมือนต้นเต็งเลยนะครับ นี่ฮะ ตอนนี้ก็กำลังแตกยอดโอ้โหสวยงามมากนะครับ เห็นแล้วมีความสุขมากครับพี่น้องนี่ครับ ก็เลยอยากจะเอามาเล่าสู่พี่น้องฟังเผื่อหลายท่านเห็นแล้วโอ้อยากจะเอาไปปลูก ติดสวนเอาไว้นะครับ เพราะว่าเป็นไม้หายากนะครับน่าอนุรักษ์นะครับ นี่ครับ ผมเคยไปเห็นต้นแม่ของเขานะครับโอ้โหประมาณ 2-3 คนโอบสูงชะลูด สัก30 เมตรได้นะครับ วัดจากพื้นดินไปหากิ่งแรกของลำต้นนี่ถึงกิ่งแรกของต้นนี่ก็ สัก20 เมตรได้ นะครับ สวยงามมากกลมกลิกเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับวันนี้ก็เอายอดสวยๆมาอวดพี่น้องสายเขียว มากระตุ้นต่อมความอยากหน่อย นะครับไม่รู้ว่าได้ผลหรือเปล่านะฮะ ก็ สำหรับพี่น้องที่ปลูกต้นไม้นะครับ ก็แนะนำให้ปลูกต้นไม้ให้หลากหลายนะครับ เพื่อเป็นการอนุรักษ์ พันไม้ป่าพันไม้ ของประเทศไทยเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าบางชนิดนั้นก็ ถูกตัดไปใช้งาน จนแทบจะเหลือน้อยเต็มทีนะครับ ดีไม่ดีบางชนิดนั้นมีโอกาสสูญพันธุ์ได้นะครับ ฉะนั้นเราในฐานะคนหัวใจสีเขียว นะครับ ก็เลยอยากจะเชิญชวนพี่น้องนะครับ มาปลูกไม้ให้หลากหลายชนิด เป็นการอนุรักษ์ พันไม้ของ ประเทศของเราเอาไว้นะครับ วันนี้ก็มานำเสนอนะครับนี่ครับความสวย ดูสิครับพี่น้อง นะครับ พูดมาขนาดนี้แล้วบางคนอยากปลูกแล้วครับติดต่อได้ที่ไหนนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ของผมเลยก็ได้นะครับ 0885945626 ย้ำอีกทีหนึ่ง 594 5626 นะครับ เบอร์นี้ก็แอดไลน์ได้นะครับ หรือที่ Facebook ของผมก็ได้นะครับ หินสร้างเครือบุตร ชื่อเดียวกับช่อง YouTube นี้นะครับ หรือจะเพิ่มที่ ID Line ก็ได้นะครับ HINSRANG หินสร้างนะครับแอดมาได้เลยนะครับสำหรับ ID Line สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องที่ปลูกต้นไม้มีความสุข ความเจริญเหมือนกับต้นไม้ที่เติบโตขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ สร้างความร่มเย็น สร้างความเขียวขจีให้กับโลกใบนี้ คลิปนี้ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ